ทรู คอร์ปอเรชั่น ตะลุยภูเก็ต ชูต้นแบบจังหวัดแรก Network Modernization เสร็จ 100% ยกระดับประสบการณ์ใช้งานมือถือ 5G พร้อมเร่งเครื่องพัฒนาต่อเนื่องทั่วไทย ขับรถตรวจเช็คสัญญาณรอบภูเก็ต ด้วยระยะทางมากกว่า 300,000 กิโลเมตร อัปเกรดเสาสัญญาณภูเก็ตราว 800 แห่ง ทรู คอร์ปอเรชั่น นำโดยนายซิกเว่ เบรกเก้ ประธานคณะผู้บริหารกลุ่ม พร้อมด้วยทีมผู้บริหารและทีมงานภูมิภาค ลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ต ร่วมประกาศความสำเร็จในการพัฒนาโครงข่ายมือถือให้ทันสมัย Network Modernization ที่ภูเก็ต ซึ่งเป็นจังหวัดแรกที่ดำเนินการเสร็จสมบูรณ์ 100% ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการยกระดับประสบการณ์ใช้งานมือถือ 5G และ 4G ให้กับลูกค้า True และ dtac พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในจังหวัดท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทย และเป็นอันดับหนึ่งจุดหมายปลายทางเกาะที่ดีที่สุด จากการจัดอันดับโดยเว็บไซต์ Bounce สู่ภูเก็ตโมเดลต้นแบบ 100% Network Modernization ยกระดับประสบการณ์ใช้งานมือถือเพื่อลูกค้า True และ dtac เพิ่มประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น
สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อประเทศนะครับจากบริษัท True Corporation เป็นหัวหน้าด้านโครงข่ายนะครับก็วันนี้เรานำพาทีมผู้บริหารจากกรุงเทพมาที่จังหวัดภูเก็ตนะครับแล้วก็มาพบเจอกับพี่ๆสื่อมวลชนในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมาทำไมวันนี้เราจะมาประกาศว่าการควบรวมโครงข่ายนะครับที่เราเริ่มต้นกันมาตั้งแต่ประมาณสัก2ปีที่แล้วเนี่ยที่เราเริ่มต้นควบรวมบริษัท True กับ dtac นะคงยังจำกันได้พอเราควบรวมกันปั๊บเราก็เริ่มมีการรวมโครงข่ายเราได้เริ่มทำมาเรื่อยๆตั้งแต่2ปีที่แล้วจนทั้งถึงณวันนี้เนี่ยภูเก็ตเนี่ยถือเป็นจังหวัดแรกในประเทศไทยที่ทำเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ 100% คือหมายถึงว่าเสาทุกเสาในจังหวัดภูเก็ตณวันนี้นะครับเป็นเสาที่สามารถที่จะรองรับทั้งลูกค้า True และ dtac ได้พร้อมๆกันนะได้ประสิทธิภาพเท่าเทียมกันทุกๆเสาเนี่ยมีทั้งคลื่นของ True และ dtac อยู่ครบถ้วนนะครับก็สามารถที่จะรองรับการใช้งานได้เพิ่มขึ้นเพราะว่าแต่ละเสาเนี่ยมีจำนวนช่องสัญญาณที่เพิ่มขึ้นนะแล้วก็ในภาพรวมเนี่ยถ้ามาจาก True หรือมาจาก dtac ก็จะเห็นว่าจำนวนเสาเนี่ยในภาพรวมเพิ่มขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเสานี่ก็จะมีทั้ง ช่องสัญญาณที่เพิ่มขึ้น capacity ที่เพิ่มขึ้นมี coverage หรือความครอบคลุมที่ดีขึ้นนะความต่อเนื่องของสัญญาณดีขึ้นณวันนี้ก็พาพี่ๆสื่อมวลชนมาดูก็อยากจะเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆนะครับลูกค้าทุกท่านก็ได้ลองใช้ network ของเรานะก็มีปัญหาอะไรก็แจ้งมาที่พวกเราได้หรือว่าถ้าเกิดว่า อยากจะมีข้อแนะนำปรับปรุงอะไรติชมอะไรก็แจ้งมาพวกเราได้ณวันนี้เนี่ยเรา ถือว่าภูเก็ตเนี่ยถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์เป็นที่แรก เดี๋ยวต่อไปเราก็จะไปทำจังหวัดอื่นๆต่อไปนะครับแล้วก็ น่าจะสักประมาณ quarter 3ประมาณสักเดือนกันยาอะไรประมาณนี้เราคงทำเสร็จทั้งประเทศถึงวันนั้นก็คงจะได้มาพูดคุยกับพี่ๆสื่อมวลชนอาจจะมี moment ออกไปทำอย่างเงี้ยกับจังหวัดอื่นๆบ้างก็วันนี้เป็นจังหวัดแรกนะถือเป็น milestone เป็นหลักกิโลที่สำคัญที่จะประกาศว่าเราได้เริ่มทำสำเร็จแล้วแล้วก็ต่อไปในอนาคตคงมีการสื่อสารออกมาอย่างต่อเนื่องก็ณวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่มาร่วมในวันนี้แล้วก็ ฝากข้อความดีๆเหล่านี้ไปถึงลูกค้าของเราทุกคนในภูเก็ตแล้วก็ในจังหวัดต่อๆไปที่เรากำลังจะไปเยี่ยมเยือนก็ขอบคุณมากครับ